It's you and I.
คำเตือน วิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง เนื้อหาไม่เหมาะสม ผู้ที่มีภาวะทางเงินไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อีลิซ ชาแนล นะคะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับหน้าเกม Caishen Wins หรืออาแปะน้อยนะคะ เป็นเกมลูกรักเก่าแล้วนะคะ รอบนี้ก็คือคิดถึงจริงๆ ก็เลยกลับมาปั่น คือปั่นนอกรอบนะคะทุกคน เราไม่ทันในช่วง bonus time นะคะ ก็สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม bonus time นะคะ ก็เมนแรกใต้คลิปเลยนะคะ เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะทุกคน ก็ใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ โอเคทุกคนเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ ค่ะทุกคนก็อยู่กับหน้าเกมแล้วนะคะ ห้าร้อยหนึ่งนะคะ ทุนเราก็เป็นเกมที่ไม่ได้เล่นนานพอสมควรเลยทุกคน แต่ก็อยากกลับมาเล่นนะคะ ก็คือแบบ เออ เฮ้ย ขอเบทห้าก่อนนะทุกคน เราซื้อเลย ก็เป็นเกมที่เราเคยเป็นลูกรักเราเลยทุกคน แต่แบบ แต่ว่าไปนอกใจคือไปเอามาจองมาต่อทุกคน โอเคมาสองสี่ห้า คือตอนนี้ได้หมุนฟรีสิบนะคะทุกคน เราก็ขอไม่ ขอหมุนข้างล่างก็พอนะทุกคน โอ้โห คือเอาจริงไม่อยากจะหมุนทุกคน แต่มือมันลั่นจริงๆอ่ะ ก็เนี่ยทุกคน หลุมดำเบาๆไปก่อน โอ้โหทุกคนเสียใจอ่ะ เนี่ยทุกคนสาเหตุที่ไม่ค่อยอยากหมุน ไม่อยากปั่น เอ้ยไม่ใช่สิ ไม่อยากเล่นเกม อ่า Caishen Wins ทุกคนอาแปะน้อยเรา เพราะว่าเวลาเราซื้อแล้วเราอยากหมุนใช่ไหมทุกคน แล้วพอหมุนแล้วโอ้โหหลุมดำตลอดจ้ะ หรือเราจะไม่เข้ากันแล้วจริงๆทุกคน นี่คือกลับมาเพราะคิดถึงเลยนะ แต่ช่วยต้อนรับอย่างดีหน่อย เออ ช่วยต้อนรับมาหน่อย อืม ก็ปั่นไปก่อนนะทุกคน ไหนๆจะหมดแล้วก็ให้มันหมดสุดๆไปเลยทุกคน ใจร้ายเกินไปแล้วนายอ้วน ก็ขอย้ำนะคะ รอบนี้เรามาปั่นนอกรอบนะคะ ทุกคนไม่ได้ในช่วง bonus time เพราะว่าใน bonus time เราไม่มีนะคะ อืม ก็เลยแบบคิดถึงทุกคนแต่ก็อยากปั่นนะเนาะ อืม คือเรามาจองคือเราอยากมาจองอยากพักไปก่อนสักนิดทุกคน อุ้ยยังลุ้นอยู่นะ ยังลุ้นอยู่นะ อุ้ยตัวเคสวยเป็นตัววายแล้วจ้ะ เข้ามาหน่อยเข้ามา เข้ามา โอ้โห ยังไม่เข้าทุกคน แต่มันยังทำให้เราลุ้นอยู่นะ โอเค มาจ้ะทุกคน เข้ามาง่ายๆแล้วทุกคน <coughs> เอ้ยขออภัยนะคะ ไปจ้ะเราไม่หมุนต่อแล้วนะทุกคน ก็รอบนี้ไม่รู้ว่าจะปังปุริเยหรือเปล่านะคะทุกคน ก็แบบ ก็ขอทุนแล้วกันเนาะ ขอทุนเราคืน โอ้โห ทุกคนคือแห้วจริงๆเลยตอนนี้ อีกสามฟรีสปินเราทุกคน เอาไงกันดีล่ะ ตัวเคเธอสอง อือหือ รอบสุดท้าย โอ้โห มา ไอ ตัวเคเธอสอง เคไหม อือหือ ตัว โอ้โห มารางวัลก้อนโตนะคะทุกคน หนึ่งร้อยสามสิบหก คือ หรือผิดที่เรามาปั่นนอกรอบทุกคน ก็เป็นไปได้เนาะ เราปั่นมานอกรอบไงทุกคน มันก็เลยแบบ มันก็เลยไม่ได้ เออ นี่เข้าข้างอาแปะเลยนะทุกคน <coughs> ก็ตอนนี้ได้มาสามเหลือสามร้อยใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวเราขอซื้ออีกสักรอบแล้วกันเนาะ แต่ขอปั่นไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราซื้อเลยทุกคน อาแปะมันชอบอะไรทารุณทุกคน เราก็ต้องย้ำมันด้วยการซื้อซ้ำๆเลยจ้ะ โอ้ยมาจ้ะ อาแปะนอน โอ้โห ทำไมตอนซื้อซื้อ ตอนซื้อฟรีสปินอะทุกคน ทำไมมันไม่ยอมมา ดูมัน หืม ก็ย้ำอีกทีนะคะ เราเล่นนอกรอบนะคะทุกคน คือมาปั่น bonus time ไม่ทัน ก็เลยมาจัดนอกรอบก็ได้แล้ว คือถ้าเสียก็คือเสียได้เลย เพราะว่าเรา เราก็เตรียมเตรียมใจไว้อยู่แล้วด้วยทุกคน โอ้โห มาสองสี่ห้าห้าตัวแล้วทุกคน โอ้โห หกตัวเบาๆ คือทุกคนถ้ามันมาเกินกว่าสี่ทุกคน เราอย่าซื้อดีกว่าทุกคน เชื่อทุก เชื่อนะทุกคน คือแบบ ถ้าเกิดว่าเราได้มากกว่าสี่ตัวทุกคน เรามีสิทธิ์ที่จะตกหลุมดำ อืม คือส่วนตัวแล้วที่เล่นมาคือ ก็เคยแบบเคยซื้อทุกคนแล้วก็ตกหลุมดำตลอดเลย หลังจากนั้นเราก็ไม่ซื้อเลยจ้ะ ถ้ามามากกว่าสี่ทุกคน แต่ถ้ามาสี่ตัวพอดีเรามีสิทธิ์ซื้อได้เลย เอ้ย มีสิทธิ์หมุนต่อเลยทุกคน โอ้โห ทุกคนนี่คือพูดแล้วก็ลิ้นพันเองอ่ะ งงมาก ขออภัยนะคะ ขออภัยจริงๆ อือหือ โอ้โหทุกคนคือแบบเงียบมาก เงียบจริงนะเอาจริงไหม นี่เราก็ซื้อกี่รอบติดๆแล้วอะทุกคน สองสามรอบติดๆแล้วนะ แต่ยังไม่จ่ายมาเลยอะ ดู ท้อแท้มาก หนึ่งร้อยเก้าสิบสองทุกคน เอาไงดี ซื้อมาอีกสักรอบแล้วกัน เดี๋ยว ขอปั่นก่อน อีกนิดเออ นั่นแหละ ก็ซื้อติดๆเลยทุกคน คือแบบไม่ละเลย ไม่แบบ ไม่หยุดพยายามจริงๆทุกคน ต้องแบบว่าถ้าตกหลุมดำอ่ะถึงเราจะหยุดทุกคน เพราะว่าไม่มีทุนให้ไปต่อได้เนี่ยทุกคนเหลือหนึ่งบาทแล้วจริงๆ ก็รอบสุดท้ายจริงๆ ถ้าหลุมดำก็คือหลุมดำเลยจ้ะ แต่ถ้ารอดก็คือฟุกจริงๆ มาจากขอหมุน หรือไม่หมุนดี โอ้โห สักนิดละกัน ลังเลอยู่นะ ข้างบนต่อเลย โอ้โห เฉียวทุกคน ข้างบนต่อเลยจ้ะ มา สิบสี่ สิบสี่อีกครั้งที่เสกบอกทุกคน โอ้โห เฉียวนะคะ ไปทุกคนขอสิบสี่ สิบสี่แล้วกัน คือเอาจริงไม่กล้าไปเยอะเลยทุกคน คือสิบสี่ก็ถือว่าพกโอ้โห มาสี่ร้อยยี่สิบสาม อืม ยังคอมโบอยู่ทุกคน โอเค คอมโบอยู่ ยังคอมโบต่อเนื่อง อือหือ มาจากทุกคน ตอนนี้ก็ถือมาเท่าไหร่แล้ว รางวัลก้อนโตหรือเปล่า ซุปเปอร์นะคะ ห้าร้อยสิบสี่ทุกคน คือตอนนี้ทุนได้มาแล้วนะคะ ทุนเรา ทุนเดิมเราเลยทุกคน คือถ้าเกิดว่ามันไม่ได้กำไรแล้วจริงๆอะ โอเคมา เราก็จะเก็บทุนไว้เลยทุกคน ขออาแปะนอนก็คือว่าฟุกจริงๆแล้วทุกคน อาแปะนอนอะทุกคน เดี๋ยวนี้อาแปะไม่ค่อยง่วงเลยทุกคน ไม่เห็นนอนเลย อีกหก จะรอดไหมเนี่ย คือเราไปรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วกันเนาะทุกคน คือว่าได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นเลยทุกคน เพราะว่าเราขออนุญาต ขออนุญาตนะทุกคน ขอเก็บทุนแล้วกัน แต่ว่า เออนั่นแหละไม่กล้าไปต่อแล้วจริงๆทุกคนคือแบบเราเล่นมาสองสามสามรอบติดๆแล้วทุกคนแต่มันไม่จ่ายเลย มันไม่จ่ายจริงๆนะทุกคนดูเนี่ย มันได้แค่นี้จริงๆอ่ะทุกคนดูเจ็ดร้อยเอง ก็ไม่ไปต่อดีกว่าทุกคนถือว่าเราได้กำไรมานิดเดียวเองทุกทุกคน ก็ขอเก็บทุนไปต่อยอดรอบถัดไปเลยจ้ะทุกคน ก็เนาะ พอได้ก็พอทุกคนสามรอบติดไม่จ่ายคืออะไรงงมาก ก็สำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ